สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาเทคโนโลยีค่ะ วิทยาการคำนวณ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง วันนี้มาพบกับคุณครูส้มอีกครั้งนะคะ คุณครูภัทธิราพรสมศรีค่ะ คุณครูส้มจะพาไปเรียนในเรื่องเกมชวนคิด เกมเขาวงกต และเกมหาจุดแตกต่างของภาพค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูมาตรฐานการเรียนรู้กันก่อนนะคะ มาตรฐานการเรียนรู้ในวันนี้ที่เราจะเรียนคือ ว สี่จุดสอง ค่ะ ต่อมาเรามาดูตัวชี้วัดนะคะ ตัวชี้วัดที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือ ว สี่จุดสอง ป หนึ่งทับหนึ่ง และ ว สี่จุดสอง ป หนึ่งทับสอง ค่ะ ต่อมาเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ที่เราจะเรียนในวันนี้มีทั้งหมด สาม ข้อ ข้อที่หนึ่ง บอกปัญหาที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ข้อที่สอง วิเคราะห์สาเหตุของปัญหาค่ะ ข้อที่สาม มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมค่ะ นักเรียนคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูมีคำถาม ก่อนเรียนมาให้นักเรียนตอบคำถาม ดังต่อไปนี้ค่ะ ถ้าวันนี้ฝนตก นักเรียนจะเลือกวิธีการเดินทางมาโรงเรียนด้วยวิธีใดคะ นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ คุณครูได้ยินเสียงเพื่อนตอบว่าให้ผู้ปกครองขับรถยนต์มาส่งค่ะ อ่า และกางร่มมาโรงเรียนค่ะ มีคำตอบอีกไหมคะ เพื่อนๆตอบว่ารอจนฝนหยุดนะคะ แล้วค่อยเดินทางมาโรงเรียนค่ะ มาดูคำถามต่อไปเลยนะคะ คำถามต่อไป นักเรียนแต่งประโยคส่งคุณครู แต่คุณครูอ่านลายมือของนักเรียนไม่ออก นักเรียนคิดว่านักเรียนจะทำอย่างไรคะ อ่า เพื่อนตอบมาหนึ่งคนบอกว่าคัดลายมือบ่อยๆค่ะ และมีเพื่อนตอบมาว่าเขียนช้าๆให้สวยงามค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของนักเรียนย่อมมีความแตกต่างกันค่ะ และปัญหาแต่ละปัญหามีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันค่ะ นักเรียนควรเลือกวิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ถูกต้องเหมาะสมกับเหตุการณ์และสถานการณ์นั้นๆ อย่างเป็นระบบนะคะ นักเรียนคะ คุณครูมีภาพตัวอย่างมาให้นักเรียนดูสองภาพนะคะ นักเรียนลองสังเกตภาพที่หนึ่งและภาพที่สองนะคะ อ่านักเรียนตอบมาแล้วว่ามีอะไรบ้างคะมี เด็กและมีหนูใช่ไหมคะต่อไป เด็กในภาพที่หนึ่งล่ะคะนักเรียน กลัวหนูหรือไม่มีพฤติกรรมอย่างไรคะ อ่าเพื่อนตอบมาแล้วบอกว่าไม่กลัวค่ะ มีความสุขหัวเราะนะคะ แล้วภาพที่สองล่ะคะเด็กๆภาพที่สองเด็กกลัวหนูไหมคะมีพฤติกรรมอย่างไรคะ อ่าเพื่อนตอบมาแล้วบอกว่า ในภาพที่สองเด็กกลัวนะคะตกใจมีพฤติกรรมการตกใจและร้องไห้ค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆและนักเรียนคิดว่าภาพที่หนึ่งและภาพที่สองภาพไหนมีปัญหาคะนักเรียน ภาพที่สองถูกต้องค่ะนักเรียนภาพที่สองมีปัญหาเพราะว่า นักเรียนกลัวหนูนะคะไม่ไม่สามารถโต้ตอบกับหนูได้ไม่สามารถคุยกับหนูได้ค่ะ นักเรียนคะคุณครูมีคำถามมาถามนักเรียนนะคะข้อหนึ่งจากภาพหากเด็กคนนี้วางวัตถุที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมลงในบล็อกบนกล่องรูปทรงกลมจะสามารถใส่ไปในบล็อกได้หรือไม่คะเพราะเหตุใด นักเรียนช่วยกันตอบนะคะ อ่าเพื่อนตอบมาแล้วว่าไม่ได้ค่ะเพราะว่าวัตถุที่นำมาใส่ในบล็อกนะคะนั้นเป็นคนละรูปร่างรูปทรงนะคะไม่ตรงกับบล็อกนะคะซึ่งมีขนาดและรูปทรงไม่เหมือนกันค่ะ คุณครูมีคำถามต่อไปนะคะคำถามข้อที่สองถามว่าถ้าต้องการใส่รูปทรงสี่เหลี่ยมลงไปในบล็อกบนกล่อง นะคะควรใส่ลงในบล็อกไหนคะเพราะเหตุใด อ่าคุณครูได้ยินเสียงเพื่อนตอบด้านหลังมาบอกว่าใส่ลงไปในบล็อกบนกล่อง รูปทรงสี่เหลี่ยมค่ะเพราะว่า ตรงกับบล็อกนะคะซึ่งเป็นรูปทรงเดียวกันและมีขนาดเท่ากันค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนคะคุณครูมีภาพตัวอย่างมาให้นักเรียนดูสังเกตและตอบคำถามดังต่อไปนี้นะคะภาพที่หนึ่งนะคะนักเรียนเห็นอะไรในภาพนี้คะ เด็กๆช่วยกันดูสังเกตแล้วก็ช่วยกันตอบคุณครูเลยนะคะ อ่าคุณครูได้ยินเสียงเพื่อนตอบมาแล้วว่ามีเด็กผู้หญิงและมีโจทย์คณิตศาสตร์ค่ะ และเด็กผู้หญิงในภาพกำลังทำอะไรคะเด็กๆ เด็กผู้หญิงกำลังคิดหาคำตอบจากโจทย์คณิตศาสตร์ถูกต้องค่ะ คำถามต่อไปนะคะนักเรียนเคยแก้โจทย์ปัญหาคณิตศาสตร์หรือไม่คะ อ่ามีหลายคนตอบว่าเคยและไม่เคยเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนคะปัญหาที่เกิดขึ้นมีวิธีการแก้ปัญหาได้หลายวิธีค่ะนักเรียนอาจมีวิธีการแก้ปัญหาโดยการเขียนวิธีการย่อยๆในการแก้ปัญหานั้นเป็นแบบแผนภาพความคิดเพื่อให้ดูเข้าใจง่ายชัดเจนและแต่ละวิธีมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันค่ะนักเรียนจึงเลือกวิธีการที่แก้ปัญหาให้เหมาะสมกับปัญหาค่ะ นักเรียนคะจากภาพที่คุณครูให้ดูบนหน้าจอนะคะนักเรียนเคยเล่นเกมนี้ไหมคะ อ่าคุณครูได้ยินเสียงเพื่อนตอบว่าบางคนเคยบางคนไม่เคยนักเรียนคะเขาวงกตนะคะชื่อเกมเขาวงกตนะคะ เรามาดูกันว่าเกมเขาวงกตเป็นอย่างไรคะ เกมเขาวงกตเป็นชื่อภูเขาลูกหนึ่งนะคะในเรื่องมหาเวส สันดรชาดกค่ะนักเรียนซึ่งมีทางเข้าออกนะคะที่วกวนอาจทำให้หลงทางได้หรือเรียกสั้นๆว่าเขาวงค่ะนักเรียนโดยปริยายหมายถึงเขาวงก็คือวกวนหาทางออกไม่เจอค่ะนักเรียน นักเรียนคะเกมเขาวงกต ที่บนภาพหน้าจอที่คุณครูให้นักเรียนดูนะคะ นักเรียนจะมีวิธีการเดินทางอย่างไรบ้างคะเพื่อให้สามารถออกจากเขาวงกตได้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนสังเกตดูรูปภาพก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปตอบคำถามกันค่ะ จากการปฏิบัติกิจกรรมเขาวงกตนะคะนักเรียนคุณครูมีคำถามที่จะถามนักเรียนนะคะดังต่อไปนี้ค่ะข้อหนึ่งนักเรียนพบเส้นทางที่สามารถเดินทางออกจากเขาวงกตได้กี่เส้นทางคะ อ่านักเรียนลองสังเกตนะคะว่าเราสามารถออกจากเส้นทาง ได้ทางใดบ้าง อ่าเพื่อนตอบมาแล้วค่ะ เพื่อนตอบว่า ได้สามเส้นทางค่ะ สามเส้นทางมีเส้นสีชมพูเส้นสีส้มและเส้นสีน้ำเงินถูกต้องค่ะเก่งมากๆเลยค่ะ ต่อไปข้อต่อไปนะคะข้อสองค่ะ นักเรียนเลือกเส้นทางไหนในการเดินทางเพราะอย่างไรคะ อ่าคุณครูได้ยินเสียงเพื่อนตอบมาว่าเลือกเส้นทางสีน้ำเงินค่ะเพราะว่าเส้นทางนั้นเป็นเส้นทางที่ใกล้ที่สุดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ นักเรียนจะสามารถวัดระยะทางในการเดินทางได้อย่างไรคะนักเรียน อ่าคุณครูได้ยินเสียงเพื่อนตอบจากด้านหลังมาบอกว่าการนับจำนวนบล็อกการเดินทางค่ะนักเรียนสังเกตไหมคะว่าเกณฑ์เขาวงกตนะคะด้านหลังจะมีบล็อกเป็นช่องสี่เหลี่ยมในการเดินทางค่ะ ข้อต่อไปนะคะ แต่ละวิธีจำนวนบล็อกในการเดินทางมีจำนวนเท่าไหร่คะนักเรียน อ่านักเรียนลองสังเกตนะคะแล้วลองนับจำนวนบล็อกแต่ละเส้นทางค่ะ เก่งมากเลยค่ะนักเรียนคุณครูได้ยินเสียงเพื่อนตอบมาจากด้านหลังบอกว่าเส้นทางสีชมพูนะคะมีจำนวนทั้งหมดสิบเจ็ดบล็อก เส้นทางสีส้มมีจำนวนทั้งหมดสิบเก้าบล็อกและเส้นทางสีน้ำเงินมีจำนวนทั้งหมดสิบหกบล็อกเก่งมากๆเลยค่ะนักเรียน นักเรียนคะต่อไปเรามาดูเกมหาจุดแตกต่างของภาพกันนะคะซึ่งในภาพที่คุณครูให้นักเรียนสังเกตนะคะมีทั้งหมดห้าจุดให้นักเรียนหาความแตกต่างของภาพ นะคะทั้งสองภาพมีจุดใดบ้างที่มีความแตกต่างกันค่ะนักเรียนช่วยกันสังเกตและก็ตอบคำถามเลยนะคะ อ่าเพื่อนๆตอบมาแล้วบอกว่า จุดที่หนึ่งหูลานะคะซึ่งมีความแตกต่างกันจุดที่สองล่ะคะ ลายของวัวเก่งมากค่ะ จุดที่สามม้า จุดที่สี่จมูกของสุนัขเก่งมากเลยค่ะนักเรียน และจุดที่ห้าหูของแกะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ นักเรียนคะนักเรียนได้รับประโยชน์จากการทำกิจกรรมนี้และนักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไรบ้างคะ อ่าเพื่อนๆตอบมาว่าได้ฝึกทักษะในการสังเกตในการนำไปใช้การสังเกตสิ่งรอบๆตัว สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการวิเคราะห์ปัญหาในชีวิตประจำวันได้ค่ะ นักเรียนคะจากที่เราทำกิจกรรมมานักเรียนสรุปได้ว่าการแก้ปัญหาให้ประสบผลสำเร็จนะคะทำได้โดยใช้ขั้นตอนการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอนค่ะ นักเรียนคะเรามาถึงช่วงการปฏิบัติกิจกรรมแล้วนะคะ ในการปฏิบัติกิจกรรมนี้นะคะคุณครูขอให้นักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละห้าคนโดยนักเรียนที่เรียนออนไลน์นะคะให้นักเรียนติดต่อกับเพื่อนในทางกลุ่มไลน์นะคะแบ่งหน้าที่กิจกรรมการทำส่วนนักเรียนที่เรียนออนไซต์นะคะนักเรียนแบ่งกลุ่มกลุ่มละห้าคนเช่นกันค่ะร่วมกันปฏิบัติกิจกรรมการแก้ปัญหาโดยนำทักษะการคิดและการแก้ปัญหาในชีวิตจริงตามลำดับขั้นตอนจากนั้นให้นักเรียนบันทึกผลลงในแบบบันทึกกันค่ะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องเตรียม หนึ่ง ปากกาดินสอสี สอง แบบบันทึก สาม กระดาษเทาขาวค่ะ นักเรียนคะการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นมีวิธีการหลากหลาย การดำเนินการให้ลุล่วงนะคะสำเร็จลุล่วงต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์อย่างเป็นขั้นตอนโดยวิธีการต่างๆจากสิ่งที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นระบบค่ะ จากที่นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมมาแล้วนั้นนะคะต่อไปคุณครูขอให้นักเรียนนำเสนอผลงานของนักเรียนนะคะ โดยนักเรียนนำเสนอผลงานแบบบันทึกการแก้ปัญหาขั้นตอนการแก้ปัญหา นะคะให้นักเรียนส่งตัวแทนออกมาหน้าชั้นเรียนนะคะเพื่อให้เพื่อนๆตรวจสอบข้อมูลและเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันค่ะ นักเรียนคะต่อมาเรามาทำแบบทดสอบชวนคิดกันค่ะ ข้อแรกนะคะการที่จะแก้ปัญหาได้สำเร็จนั้นขั้นตอนสำคัญที่สุดคือข้อใดคะ ข้อหนึ่ง การวางแผนข้อสอง การลงมือแก้ไขปัญหาข้อสาม การศึกษาปัญหาค่ะ นักเรียนตอบข้อไหนคะ อ่า เพื่อนๆตอบมา ตอบว่าข้อหนึ่งค่ะ เพราะขั้นตอนการวางแผนเป็นขั้นตอนที่กำหนดขั้นตอนวิธีการและเครื่องมือที่ใช้ในการแก้ปัญหา ซึ่งถือว่าขั้นตอนนี้สำคัญที่สุดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เกมเขาวงกตสามารถพัฒนานักเรียนในด้านใดคะ อ่า นักเรียนช่วยกันคิดและก็ตอบคำถามได้เลยนะคะ อ่า คุณครูได้ยินเสียงเพื่อนตอบมา เพื่อนตอบข้อหนึ่ง เพราะการเล่นเกมเขาวงกตเป็นการแก้ปัญหาโดยใช้วิธีการลองผิดลองถูกนะคะ ซึ่งช่วยในเรื่องของการพัฒนาทักษะทางด้านสมองค่ะ ข้อต่อไปนะคะ เหตุใดจึงควรส่งเสริมให้นักเรียนเล่นเกมเขาวงกตคะ อ่า ข้อหนึ่ง เพราะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ ข้อสอง เพราะดีต่อการเล่นเกมคอมพิวเตอร์ค่ะ ข้อสาม เพราะสามารถฝึกทักษะการแก้ปัญหาค่ะ นักเรียนช่วยกันคิดและช่วยกันตอบเลยนะคะ อ่า คุณครูได้ยินเสียงเพื่อนๆตอบมา ตอบข้อสาม เพราะการเล่นเกมเขาวงกตเป็นการแก้ปัญหาโดยใช้วิธีการลองผิดลองถูก ผู้เล่นจะได้สังเกตและวางแผน ตัดสินใจ และได้ฝึกทักษะการแก้ปัญหาเป็นอย่างดีค่ะ นักเรียนคะ เรามาถึงช่วงการประเมินผลการเรียนรู้แล้วนะคะ นักเรียนลองประเมินตนเองหน่อยสิคะว่า นักเรียนได้ความรู้อะไรไปบ้างคะ สิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้ในวันนี้คืออะไรบ้างคะ และนักเรียนมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไรคะ และนักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้กับตนเองและครอบครัวอย่างไรค่ะ นักเรียนคะ คุณครูได้ยินเสียงเพื่อนตอบมา บอกว่าได้รู้จักปัญหาที่เกิดขึ้น และวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาได้ และการแก้ปัญหาโดยการวิเคราะห์และนำความรู้เรื่องการแก้ปัญหาไปใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองค่ะ และแนะนำแนวทางในการแก้ปัญหาที่เหมาะสมกับรุ่นน้องและเพื่อน หรือเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติต่อตนเอง ครอบครัวสังคมต่อไปค่ะ นักเรียนคะ ในการเรียนรู้วันนี้ นักเรียนทุกคนผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้ทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่ง บอกปัญหาที่เกิดขึ้นได้ค่ะ ข้อสอง วิเคราะห์สาเหตุของปัญหาได้ค่ะ ข้อสาม มีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมค่ะ นักเรียนคะ นักเรียนเก่งมากๆทุกคนเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และเพลิดเพลินสนุกสนานกับการทำกิจกรรมค่ะ เรามาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ